สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนของรถ Honda City นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งที่ปัดน้ำฝนที่ผมจะใช้ในวันนี้ผมซื้อมาจาก MR.DIY นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันครับ ครับ ขนาดที่ผมใช้นะครับจะเป็นขนาด ตัว สิบสี่ นิ้วกับตัว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็มีตัวสั้นกับตัวยาวนะครับ สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ก็ให้หันที่ปัดน้ำฝนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ดันลงนะครับ แบบนี้นะครับ ดันลง แล้วก็ค่อยๆถอดออกนะครับ แบบนี้ สำหรับที่ปัดน้ำฝนของ MR.DIY นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดฝาครอบตรงนี้ออกก่อนนะครับ ให้เปิดฝาครอบออกก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เอามาสวมกับ ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ทางนี้นะครับ สวมเข้าแบบนี้ แล้วก็ มันจะมีตัวคล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดันขึ้นนะครับ พอดันขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทำการปิดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งด้าน ต่อไปมาเปลี่ยนด้านที่สองกันนะครับ สำหรับตัวเล็กนะครับ วิธีการถอดครับ ก็เหมือนตัวใหญ่นะครับ ก็คือหันมานะครับ แล้วก็ดันลงนะครับ แล้วก็ ถอดออกนะครับ แบบนี้ ต่อไปเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ให้แกะฝาครอบออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ให้ผ่าน ให้ผ่านตัวฝาครอบเข้าไป แล้วก็มันจะมีตัวคล้องนะครับ นี่เราก็ดันขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ปิดฝาครอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ทั้งสองทางนะครับ ก็พับ ที่ปัดน้ำฝนลงนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ มีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ลืมไปนะครับ ก็คือตัวยางปัดน้ำนะครับ มันมีฝาครอบอยู่นะครับ อย่าลืมถอดออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ของ MR.DIY นะครับ นี่นะครับ ให้ถอดออกด้วย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ